ช่างฟ้อนกว่า 500 คนฟ้อนท่ามกลางฝุ่น PM 2.5 ในระดับ 120-150 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แม้ปีนี้จังหวัดเชียงใหม่จะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ แต่จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงอย่างชัดเจน โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทย บรรยากาศคูเมืองเชียงใหม่ โดยเฉพาะบริเวณแจ่งสีภูมิและประตูท่าแพยังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำมากที่สุด แต่ชาวเชียงใหม่คนนี้ก็บอกว่านักท่องเที่ยวน้อยกว่าทุกปี สาเหตุสำคัญมาจากสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5
อ๋อมาบ่อยเกือบทุกปีครับแต่ว่าช่วงที่มีโควิดอะเราก็ไม่ได้เล่นเราก็หยุดเล่นมา3 ปีครับผม ครับ
ก็เลยอยากมาเล่น
ก็อยากมาเล่นแล้วก็อีกอย่างครอบครัวขายของอยู่ที่นี่ด้วย
อืม
ครับ
พอฝุ่นเยอะๆเนี่ย กังวลไหม
พูดถึงกังวลไหมปกติก็กังวลอยู่ครับแต่ว่ามันไม่ได้เล่นมานานแล้ว <laughs> ก็ปีนี้ก็เลยขอซะหน่อย ครับผม
แต่ก็ไม่ได้ป้องกันอะไร
ที่จริงใส่แมสมาครับแต่ว่ามันโดนสาดน้ำอ่ะมันเปียกก็เลยต้องเอาออก
ก็ใส่ไม่ได้
ครับ ครับใช่ครับผม
แต่เล่นนานไหมตรงนี้ตรงจุดนี้
เล่นตรงนี้ก็ เล่นสักแป๊บ สักแป๊บแล้วเดี๋ยวผมก็บางทีก็เอาของไปส่งให้แม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็สวมแมส
ครับ สวมแมสครับเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็สวมแมสครับ
ก็คือจะเล่นไม่นาน
ใช่ครับ
ไม่ต่างจากชาวชุมชนหัวฝายที่เป็นที่ตั้งของคลองแม่คาในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ บรรยากาศการท่องเที่ยวก็ไม่คึกคักเท่าที่ควร
ถ้าอู้ถึงว่าที่จริงมันเป็น ประเพณีเนาะการเล่นน้ำสงกรานต์ นักท่องเที่ยวมาที่นี่หรอกในความคิดปี้นะแล้วก็ดูสภาพจริงแล้วอ่ะคือมีน้อยมาก แต่ส่วนมากเปิ้ลไปแอวทะเลกันหมดละ เปิ้ลลงตังปุ้นหมดละไปแอวตังใต้ตังกรุงเทพปุ้นหมดแล้วเจ้า เพราะเชียงใหม่ที่จริงนะเป็นแลนด์มาร์คเป็นที่เที่ยวที่ดีบรรยากาศดีแต่บัดเดียวนี้บัดดีหมอกควันก็เยอะ ทุกอย่างเลยคืออากาศก็ร้อนหมอกควันก็เยอะเนี่ยคือทำให้ นักท่องเที่ยวบัดได้ แบบมีเจียงใหม่มาเป็นทางเลือกเลยมามีในท่านว่าจะต้องเลือกในเจียงใหม่เนี่ยมามีเลย
เข้ากับยากไปแอล
เขาก็บ่อยากไปบ่ไปค่ะพี่ก็บ่ไปแอล
สำหรับงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองหรือเทศกาลสงกรานต์จังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 เมษายนของทุกปี แต่ละปีเป็นหมุดหมายการท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์ที่สำคัญของประเทศ แต่สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ทำให้ยอดจองห้องพักในจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงนี้มีเพียง50-60% เท่านั้น นักท่องเที่ยวชะลอการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวสาเหตุสำคัญมาจากฝุ่น PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเป็นเวลาหลายวัน โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน